บาท ที่ผ่านมา รายละเอียดตามภาพถ่ายครับ นอกจากนี้ ยังให้ความสำคัญกับการติดตามการกองทัพภาคที่สี่ ในส่วนของชุดคุมชุดควบคุมป้องกันชายแดน ที่จัดกำลังจากกองพลทหารราบที่ห้าเดิมเป็นกองบังคับการควบคุม
ประเทศมาเลเซีย ทิศตะวันตกติดกับอำเภอเมือง และอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาส อำเภอเมืองนราธิวาสถึงเทศบาลสุไหงโกลก ถนนหมายเลข สี่ศูนย์แปดสี่ จากแยกตากใบถึงด่านศุลกากรตากใบ แม่ ต้องกรมนก็ให้ผู้ ผบพิทักษ์พื้นที่ร้อยป้องกันชายแดนที่สี่เป็นผู้ปฏิบัติการ ตำบลโกสิน
รู้หนึ่งเรียนเชิญประธานกล่าวเปิดการประชุมครับ
น้องมารับสองเลยครับเดี๋ยวค่อยคุยทีเดียว
ขออนุญาตเข้าสู่
ตามภาพฉายครับ พื้นที่ปฏิบัติการ กองร้อยป้องกันชายแดนที่สี่รับผิดชอบงาน
ผิวยังหรือไม่อยากเป็น
ไม่ครับ
ไม่อยากเป็น
ครับ
เอา ต้องต่อทำไม หรือ รอจังหวะอยู่
ครับ อยู่ไหนครับ
บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่สงขลา
สงขลาอำเภอ
ละละโนดครับ
ระโนด
ครับ
ผัดหนึ่งหกห้า หกสี่
หก
สาม
หกสามครับ
แล้วอยู่นะเดี๋ยวเวลาพวกนี้เข้ามาใหม่จบมสามกับมหกให้เรียกไปเป็นวิทยากร ให้มาเล่าให้ฟังนี่คือ ที่พวกนี้เสียโอกาสที่มาเป็นทหารนะแต่มันไม่ได้เสียนะถ้ามันอยู่ข้างนอกนี่ขับมอเตอร์ไซค์ พอเข้ามาในแบบนี่โอ้โหแบบ เนี่ยกูเห็นแล้วไม่ ก็ได้เห็นความ เป็นอยู่ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งในปีสี่เจ็ด ก็
เอาละเรียบครับ
กัปตันไม่รู้อ่ะแล้วเราจะเหนื่อย ไป ไปไปไป อันนี้ทหารไทยสอบ ไป